เนี่ยคิดถึงกันไหมทุกคนวันนี้ผมกลับมาแล้ว <laughs> หายไปนานมากครึ่งเดือนได้มั้งหายไปไหนก็ไม่บอกฮะ <laughs> ไม่บอกว่าหายไปไหน หายไปเวลาทำใจ เจ็บจี๊ดก็โอเคครับวันนี้มาทำตามสัญญา R34 Drift Class 5นะฮะซึ่งกูก็เสียค่าโง่ไว้ตั้งนานกูแค่เปลี่ยนเกียร์ลูกเดียวกูก็ได้แล้ว <laughs> ใช่เปลี่ยนเกียร์ลูกเดียวได้เลยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ อ่ะเอาว่าเดี๋ยวผมมาดูนี่ก่อนแล้วกัน มันเอา1,030อะค่า racing อะผมแม่งล่อหมดเลยเดี๋ยวชุดข้างในผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ข้างในบงลงอะไรผมเปลี่ยนแบบไม่เอาสวยแล้วอะคือแบบเอาให้ค่า racing มันผ่านอะซึ่งเปลี่ยนเกียร์แค่ลูกเดียวก็คือได้เลยครับผมเริ่มจากเกียร์แล้วเกียร์ใส่เป็น T50S 6 speed นะ ตัวนี้ ก็เสียดายตังค์มากครับต้องเปลี่ยนตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาไล่ค่าตรงนี้ใหม่หมดเลยฮะพวกเกียร์หายหมดนะ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนเกียร์แนะนำให้เปลี่ยนตั้งแต่ต้นเลย ไม่งั้นไอ้พวกเฟืองท้าย diff lock ไอ้พวกเนี้ยต้องซื้อใหม่หมดเลย เปลืองตังค์มาก เปลืองชิบหาย ก็โอเค เครื่องยนต์ฮะ racing ทุกอย่างยกเว้นกรองอย่างเดียว เกียร์ Ultimate ทุกอย่างฮะ ชุด body ก็จะเป็น Elite ทั้งหมด ส่วน suspension จะเป็น Ultimate ทั้งหมดนะฮะ นี่ Ultimate ทั้งหมดเลย แล้วก็ พวกล้อนี่ผมขอนับด้วยนะสำหรับคนที่มีงบน้อยแนะนำอะ RX ง่ายกว่า RX ค่า racing ถึงง่ายกว่าเยอะเลย เสียไม่เยอะ อันเนี้ยหมดไปประมาณล้านหนึ่งอะจากคลาส4เพราะผมอัพขึ้นมาจากคลาส4เนาะ แล้วทำอย่างเงี้ยหมดไปเกือบล้านอะ <laughs> ล้อหน้าฮะ Ultimate มาเลย ไม่ใช่ดิอันนี้ค่ะเขาเรียกว่า ลืมนั่นแหละไอ้ข้างบนนั่นแหละลืมไปละล้อหน้าฮะ 225/30 R19 นะครับ ส่วนล้อหลัง 345/25 R19 ใครจะใส่ล้อเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะ ส่วนยางหน้า-5ยางหลัง-10 Racing โอเค ไปดูค่าจูนกัน ค่าจูนของล้อให้ตัวไอเขาเรียกว่านะ ออกเหรอออฟ ค่าออฟใช่ไหมออฟของล้อหลังฮะผมใส่ รถไปใส่ Ultimate แต่ลดขอบลงมาหน่อยให้มันแบบดูแบบ สมจริงหน่อย <laughs> ช่วงล่างฮะอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะ อันนี้ผมถนัดอย่างเงี้ย ผม รู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันเข้ามือสุดแล้วนะปรับอย่างเงี้ย camber ล้อหน้าผมปรับสุดเลย แล้วแต่ใครจะปรับไม่สุดก็ได้แล้วแต่ฮะส่วน caster edge ผมปรับไว้แค่ระดับนี้นะ7.5 เอกแมน อันนี้สำคัญมาก รถ drift ถ้าเกิดว่ารถ เดิมๆมันจะให้มาแค่เนี้ยมันจะเป็นค่า balance ถ้าเกิดคุณปรับไปซ้ายสุด มันก็จะเป็นเลี้ยวยากดื้อโค้งหน่อยนึง จะสำหรับรถ drag นะส่วนรถที่จะ drift ก็จะปรับสุดเลยก็ได้แต่รถคุณจะหมุน แต่เมื่อกี้ผมปรับไปเท่านี้ใช่ไหมแล้วแต่ถ้าเกิดรถหมุนมันหมุนเยอะไปคุณก็ลดค่าเอกแมนลงมาหน่อยเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ ที่เหลือก็ประมาณนี้มุมทงมุมโท แล้วก็โชค หน้าไว้เท่านี้นะ อ๋อนี่มันโหลดได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยตอน rebound เนี่ย ส่วนเบรกก็แล้วแต่ฮะส่วนล้อหลังก็ประมาณนี้ฮะ camber ตรงเลยล้อหลังผมแทบจะ camber ตรงเลย-6.5 ประมาณนี้ประมาณนี้โช้คหลังผมจะแข็งกว่าโช้คหน้านิดนึงนะส่วน body ไม่ได้ปรับอะไรฮะชุดเกียร์นี่ก็แล้วแต่คนเหมือนกันตอนแรกผมจะทำให้มันเกียร์3แต่มันจะมีทางที่มันเป็นทางขึ้นเขาซึ่งมันเกียร์3ไม่ได้ มันต้องลงมาเกียร์2เกียร์3ใช้เฉพาะ drift โค้งที่เป็นโค้งยาวๆอ่ะอันนั้นนะได้แต่เกิดโค้งสั้นๆนะแนะนำเกียร์2นะก็ประมาณนี้ชุดเกียร์ ประมาณนี้ ค่า final และค่าเฟืองท้ายก็ประมาณนี้นะฮะส่วนเลย engine เครื่องก็ปรับสุดทุกอย่างประมาณนี้นะครับโอเค โอเคก็เท่านี้แหละชุดปรับส่วนแต่งยังไงให้ถึงก็ไปแต่งกันเองแต่ผมแนะนำเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ลูกนึงก่อน <laughs> เปลี่ยนเกียร์ลูกนึงก่อน โอเคเราจะมาลองที่ด่านโอ้ยด่านนี้ผมน่าจะเซียนอยู่นะมั้ง <laughs> อ่ะลองไปเดินผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นผ่านได้ไหมนะ เนี่ยเขาบอกว่ายากกันมากเลยอ่ะ ลองดูสัก 2-3 ด่าน ส่วนไอ้ด่านคลาส6อาสามาผมไม่ซีเรียสผมยังไงผมผ่านอยู่แล้ว อันนี้ผมจะลองออกตัวเกียร์3ดูอ่ะ ถ้าพอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บเสียงมันแบบมันเหมือนมันมี supercharge อ่ะ โอ้ยหลุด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  แหมไหมมันไม่ไปต้องเกียร์2แต่เกียร์2ผมไม่ชอบตรงที่แบบมันรอบมันตัดเร็วอะจะเอารอบให้มันลึกกว่านี้มันก็ไม่ได้เพราะมันจะขึ้นเขาไม่ได้ โอ้ทำไมกูไม่ปล่อยรถไหลไปวะเมื่อกี้ ผ่านแล้วน่าจะผ่านน่าจะผ่านโอเคผ่านละ โหผ่านแบบทุรักทุเลใช่ไหมเลย 7,000ฮะโอเคได้อยู่ มาฮะด่านที่2อุ้ยด่านนี้น่าจะง่าย น่าจะง่าย <laughs> ใช้คำว่าน่าจะง่ายนะแต่ไม่การันตีว่ามันจะง่ายหรือเปล่าแต่น่าจะง่าย เท่าไหร่มันไม่บอกเหรอ อ่ะขอขึ้นเกียร์3ก่อนแล้วกันขอเกียร์3ก่อนไม่ผ่านได้ไงเดี๋ยวค่อยอ๋อ3,800เองเหรอเฮ้ยผมน่าจะผ่านนะ เฮ้ยรถหมุนอย่านะอย่าหลุดโอ้โหแต้มหลุดชิบหายแล้วกู โอ้โห เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยหมุนนะเห็นไหมเอองสายก้าแมนมันเยอะแล้วผมยึดเกียร์3เลยไงมันก็เลยหมุนถ้าเกียร์2ไม่หมุน ขอเกียร์3เหมือนเดิมเพราะว่าหน้ามันเกียร์3น่าจะไปได้ผมแค่เลี้ยงคันเร่งให้ดีกว่านี้หน่อย เฮ้ย เห็นไหมได้เบรกทัน ว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านได้เลย เฮ้ยอย่าหมุนนะ ไม่ผ่านหรอทุกคน ไม่ผ่าน เฮ้ยไม่ผ่านนะ ไอ้เหี้ยผ่านหน้าเส้นเลยเกินไป50เออ ผ่านก็คือผ่านนะไม่สนนะผ่านกูผ่านนะอะ ด่านที่สามอะ เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่ฟุกนะเมื่อกี้มันคือฝีมือผมคำนวณมาแล้วว่ามันผ่านคำนวณมาแล้ว โอ้ผมเบรกเร็วไปว่ะ โอ้โหที่ไม่สวยเลยตรงนี้ น่าจะผ่านอยู่แค่500เองโค้งหน้าผมน่าจะได้500อยู่ เรียบร้อยผ่านแล้วผมไม่ซีเรียสแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เดี๋ยวรถอะมัน drift ได้นะอยู่มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละว่าคุณ นี่หรือเปล่าความถนัดอะไรเนี้ยผมว่าผมถนัดเต็มที่ที่สุดละ โอเคฮะด่านสามผ่านชิวๆฮะ เอาอีก <laughs> เอาอีกแค่นี้มันไม่พอโอ้โหด่านนี้ อะลองดูวะอันนี้น่าจะต้องเกียร์สองอย่างเดียวเลยน่าจะขึ้นเกียร์สามไม่ได้ละเพราะทางโค้งมันเยอะเกินอะ มา เฮีย โอ้โหแม่งเอ้ย เอา7,000กูจะผ่านไหมเนี่ย ไม่น่าผ่านเทคแรกผมไม่น่าผ่าน โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เอ้ย ไอ้เหี้ยตามหลุดพ่อมึงตายไม่มีเหลือทางให้กูทำได้แล้วเนี่ยเอาไป โอ้ โค้งเดิม โอ้โห เว้ย โอ้โหแม่งมึงก็อีก400มึงไม่ให้กูด้วย ไม่ผ่าน แม่งเอ้ยคุย เอาใหม่เลย โอ้โห กูจะลา กูมันจะกระทืออยู่ แม่ง จะว่า เอา เอ้ยเหี้ยผ่านสักที ห่วย ยากชิบหายไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ รถอ่ะมันทำได้เว้ยมันอยู่ที่คนขับเรา มันผ่าน หาแล้วสี่ด่านพอที่เหลือคลิปหน้า โอ้โห กูจะรอ เหี้ยกูจะผ่าน กี่เทควะเนี่ย รถอะมันผ่านรถอะมันผ่านแล้วแต่อยู่ที่คนอะคนมันไม่ผ่านอะผมพูดอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยนี่ เนี่ยเดี๋ยวลองดู RX อะส่วน RX อะไปหาช่องอื่นนะผมขอผ่านกับ RX ดิฟเลย ทำไม่ได้จริงว่ะ เนี่ย ทำไม่ได้อะผมทำไม่ได้ RX ดิฟอะ เขาผ่านอะเขาผ่านมันไม่ใช่สไตล์ผมอะการดิฟ RX อะ เออเขาผ่านนะก็อยู่ที่ R34 ผมใช้ R34 คันเดียวเคลียร์จบเลย ส่วนคนที่ถามว่าจะคันไหนจะเคลียร์ผ่านได้บ้างฮะ RX อะแน่นอน R34 ได้แน่ๆฮะ ส่วน M4R ไม่แน่ใจว่ะ แต่อีกคันหนึ่งอะที่มันจะได้อะพวก S13 พวก S15 น่าจะผ่านอยู่ S15 ถ้าเกิดเอาแป๊บนึงนะ S15 มันอยู่ไหนวะ เกมนี้นานนิดนึงนะ ถ้าเกิดผมเอา S15 ลงมาเปลี่ยนเกียร์มันจะได้เท่าไหร่ ไม่รู้อะ ต้องลองดู เพราะเกียร์ชุดหนึ่งมันหลายบาทอยู่นะ เมื่อกี้ผมเป็นกองเขียว นั่นไง ลองอันนี้ลองดูลองให้ดู S15 เปลี่ยนเกียร์มันจะได้ค่าเรซิ่งเพิ่มมาเท่าไหร่ โอ้ได้700เลยนะเนี่ย เฮ้ยผมว่า S15 น่าจะได้มันเปลี่ยนเกียร์แสนเดียวเอง เออต้องลองนะก็ โอเคคลิปนี้คงไม่มีอะไรละก็ใครชอบนะกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะอย่าลืมกด subscribe ส่วนสูตรจูนที่เหลือผมเป็นแค่แนวทางให้ดูเฉยๆว่าเออเนี่ยจูนประมาณนี้นะเซตประมาณนี้นะโอเคผ่านรถอะที่ผมจูนอะคือมันผ่านได้แน่ๆอยู่ที่คนขับแล้วแหละว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> โอเค ไปละบาย